สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ JK โน มาแนะนำที่ดินเปล่านะคะ พร้อมสำหรับการสร้างบ้านอาศัยนะคะทุกท่าน อยู่ที่ลาดปลาดุกนะคะ บางบัวทองนนทบุรีค่ะ บนเนื้อที่ หนึ่งร้อยเก้า ตารางวานะคะ เป็นแปลงหัวมุมติดถนนทั้งสองด้านเลยนะคะ ตามในรูปเลยเนาะ มีรูปเดียวนะคะ ทุกท่านรูปน้อยไปหน่อยขออภัยด้วยนะคะ ราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทนะคะ สนใจที่ดินแปลงนี้นะคะ ไม่ว่าจะประกอบกิจการต่างๆ ร้านค้า ร้านซ่อม อู่รถนะคะ หรือว่าจะสร้างบ้านพักอาศัยก็สามารถติดต่อเขาไปได้เลยนะคะทุกท่าน โทรได้แอดไลน์ได้นะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ หนึ่งร้อยเก้า ตารางวานะคะ แปลงมุมค่ะ วิวสวยทำเลดีนะคะทุกท่าน ติดถนนสองด้านเลยนะคะ เป็นแปลงหัวมุมนะคะ มีไฟฟ้าผ่านหน้าแปลงนะคะ ตามในรูปนี้เลยนะคะ มีเพื่อนบ้านค่ะไม่เปลี่ยวนะคะ สนใจทักรายละเอียดไปขอเพิ่มเติมจากเจ้าของได้โดยตรงนะคะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดมินขอลากันไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ